บ้านใครมีพระผงแบบในรูปนี้ ส่งมาที่ร้านได้นะครับ สวัสดีครับ ร้านเอก อำมฤตนะครับ วันนี้ผมจะนำเสนอพระผงพุทธคุณนะครับ ไม่มีชื่อ หลังจะมียันต์ 3 ตัวอย่างนี้นะครับ พระรุ่นนี้ชื่อว่าพระผงพุทธคุณของแม่ชีบุญเรือนวัดอาวุธนะครับ ใครมีที่บ้านแบบนี้นะครับ รับเงินหลักหมื่นนะ ถ้าเป็นพิมพ์กลางอย่างที่ผมนำเสนอองค์นี้นะครับ ราคาสตาร์ทให้ที่ 20,000 อัพนะครับ ใครมีแบบนี้นึกถึงร้านผมได้เลยนะครับ ร้านเอก อำมฤต อย่าไปขายให้ถูกๆนะครับ อย่างนี้แพงนะครับ มีพิมพ์เล็กพิมพ์กลางแล้วก็พิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่นี่ราคาค่างวดนี่ 6-7 หมื่นนะครับ ราคาอ้างอิงที่เป็นไปได้จริงๆ ขึ้นอยู่กับความสวยนะครับ ใครมีก็ฝากไว้ด้วยนะครับ จดจำรูปร่างลักษณะขององค์พระไว้นะครับ ลักษณะอย่างนี้ถ้าเจอหรือมีหรือไม่แน่ใจส่งมาหาผมได้เลยนะครับ เอก อำมฤตนะครับ แอดไลน์บ้านเขียวนะครับ AEK นะครับ 2526 2526 เบอร์โทรก็ 099 นะครับ 434 755 อ่ะ วันนี้สวัสดีครับ